คณะอนุกรรมาธิการการคลังค่ะได้จัดการประชุมคณะที่ปรึกษาและคณะทำงาน เพื่อโครงการเขตเศรษฐกิจพิเศษการเกษตร ภาคตะวันตก 9 จังหวัด ตั้งเป้าหมายราชบุรีเป็นศูนย์กลางในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจพิเศษการเกษตรสู่ระดับภูมิภาค เมื่อเช้าวันที่ 25 มีนาคม 2568 ที่ห้องประชุมเอื้องคำชั้น 6 มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง เมืองราชบุรี ดร.มงคล ลีลาธรรม อนุกรรมาธิการด้านการคลัง เป็นประธานการประชุมคณะที่ปรึกษาและคณะทำงาน เพื่อโครงการเขตเศรษฐกิจพิเศษการเกษตรภาคตะวันตก 9 จังหวัดครั้งที่ 1/2568 โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ชลิต ศิลาเดช อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง กล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมการประชุมผ่านทางออนไลน์ และดร.ชยานันท์ ติยะตะการชัย ประธานคณะอนุกรรมาธิการการคลังวุฒิสภา เป็นประธานการประชุมผ่านทางออนไลน์ และมอบหมายให้ดร.มงคล ลีลาธรรม อนุกรรมาธิการด้านการคลังเป็นประธานการประชุม ซึ่งมีพันตำรวจโท ดร.วีนัท แดงด้อมยุทธ พันตำรวจเอกอนินท์ ศรีสันพาง และคณะ ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นคณะทำงานขับเคลื่อนโครงการ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.รพีพันธ์ กองตูม รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง และคณะอาจารย์ นักวิชาการอิสระเข้าร่วมการประชุม ซึ่งในการประชุมได้มีการชี้แจงคำสั่งแต่งตั้งที่ปรึกษาและคณะทำงาน เพื่อโครงการความเป็นมาของวัตถุประสงค์ในการประชุม และบริบทโครงการเขตเศรษฐกิจพิเศษด้านการเกษตร ซึ่งได้มีการแต่งตั้งคณะอนุกรรมาธิการด้านการคลัง โดยมีดร.ชยานันท์ ติยะตะการชัย เป็นประธานคณะอนุกรรมาธิการด้านการคลังในการขับเคลื่อนโครงการ โดยมีหน้าที่ศึกษาข้อมูลต่างๆ เพื่อสนับสนุนคณะอนุกรรมาธิการด้านการคลัง โดยการพิจารณาศึกษาโครงการเขตเศรษฐกิจพิเศษการเกษตรภาคตะวันตก 9 จังหวัดประกอบไปด้วย จังหวัดราชบุรี จังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดนครปฐม จังหวัดสุพรรณบุรี จังหวัดตาก จังหวัดเพชรบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ จังหวัดสมุทรสงคราม และจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งมีการศึกษาโอกาส อุปสรรค ตลอดจนผลบริบททั้งข้อดีและข้อเสียของโครงการ มีการจัดทำรายงานแนวทางข้อเสนอแนะโครงการ ทั้งข้อเสนอแนะเชิงยุทธศาสตร์ เชิงนโยบาย และเชิงกฎหมายข้อบังคับ การจัดทำรายงานแนวทางการดำเนินงานตามข้อเสนอ เพื่อให้คณะอนุกรรมาธิการด้านการคลังได้รับทราบ และพิจารณาดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป และในการประชุมในครั้งนี้มีวาระเรื่องพิจารณาหารือ กรอบการศึกษาขอบเขตโครงการ โครงการเขตเศรษฐกิจพิเศษการเกษตรภาคตะวันตก 9 จังหวัด รายงานโอกาสอุปสรรคตลอดจนผลกระทบทั้งข้อดีข้อเสียของโครงการ ข้อเสนอแนะเชิงยุทธศาสตร์ เชิงนโยบาย และเชิงกฎหมาย ข้อบังคับ รายงานแนวทางการดำเนินงาน และรับฟังข้อเสนอแนะต่างๆของคณะการทำงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อขับเคลื่อนโครงการ การรวบรวมเอกสาร งานวิชาการ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง วิธีพิจารณา ผู้ซึ่งมาแสดงความคิดเห็นและข้อมูล ผู้ซึ่งมาร่วมสนทนากลุ่มหรือประชุมเชิงปฏิบัติกลุ่มย่อย การลงพื้นที่เพื่อเรียนรู้และประเด็นต่างๆ โดยมีการหารือมอบหมายกำหนดหน้าที่คณะทำงานแต่ละส่วน เพื่อนำเสนอในการประชุมครั้งต่อไป ซึ่งมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงเป็นคณะทำงานด้านวิชาการสนับสนุนกลไกต่างๆ เพื่อตอบโจทย์การพัฒนาพื้นที่ และจังหวัดราชบุรีเป็นหนึ่งใน 9 จังหวัดภาคตะวันตก ที่มีศักยภาพด้านการเกษตรที่จะเป็นศูนย์กลาง ในการเชื่อมโยงฐานข้อมูลเพื่อนำไปสู่การเคลื่อนโครงการเขตเศรษฐกิจพิเศษ และการเกษตรของภูมิภาคต่อไป